นี้ตาอยากรู้อะไร
สวัสดีชาวโซเชียลแชม เอ้ย ชาวโซเชียลชาวโซเชียลแคม วันนี้เราอยู่ในงาน เขาดาวนะครับ
เออ เขาด่าเขาเขาด่ากันไปแล้ว
หลังหลังงานเขาดาว
จะเล่าสัตยายให้ฟัง
คือตอนนี้เราอยู่ในกองอาหาร ที่เชฟช้างเอ้ย เชฟดิฟเพิ่งทำเสร็จ เชฟดิฟ
โซดาให้หมดอะ
อร่อยมากครับ
อร่อย อร่อยจนแทบอ้วกเลย
ยังไม่ปิด
เปล่าครับให้บุ้งอ่ะ
ขอคอมเมนต์ครับว่าวันนี้
แก๊สแก๊สเนี่ยดีมากครับสังเกตดู
แก๊สอืมแก๊ส
ถ้าแก๊สไม่ดีมันไม่อร่อยเนี่ย
ใช่ใช่เนื้อแก๊สและน้ำมัน
เหรอ
ใช่ใช่
หนังขอบกระทะทำให้อาหารรสชาติออกมากลมกล่อม
ใช่ครับ
มันเกินไปอะ
ทำให้คุณมีความสุขกับการกิน
ใช่ครับ
ตอน
มีอย่าพูดอร่อยอร่อย
อร่อยไงก็อร่อยก็จบแล้ว
อะไรเนี่ย ทำอะไร ผมไม่ได้กินเหล้านะครับ
อันนั้นอันนั้นอะไรยาคู
ผมผมชงชงให้คนอื่นกิน
อยากคู
ตาเรา
ผมชงให้คนอื่นๆกินครับ
อ๋อครับ สุริยาเป็นคนที่ดีมากครับ ในทางแง่บวก แต่ถ้าคนที่ไม่รู้จักสุริยาจะมองว่าสุริยาเป็นคนที่ปากหมาและจังไรมาก
เราก็อยากจะพูด
จะบอกว่าเฮี้ยก็เกินไป
บอกว่าเฮี้ยเกินไปก็
มันก็มันจะดูไม่น่ารัก
ส่วนนี้
นะ
ไม่ใช้กล้องหน้ากล้องหลัง
ไม่ต้องพูดถึง
อ้าวมันก็ไม่ต้องพูดถึงเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
นะขอโทษครับ พี่บุ้งครับวันนี้พี่บุ้งบอกว่า
บอกว่าอะไรวะ
จ้าตูดกระเทย
ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละมั่ว
ให้ครบสิบสามคน
ไอ้นี่มันหน้าไอเอ็ม
มั่วมั่ว น้องใหม่ น้องใหม่ครับ
ร้องไอ้ก่อน
น้อง
น้องน้องกูไม่ใช่น้องน้องกรไม่ใช่น้องใหม่
น้องรบกรไงครับก็เป็นน้องใหม่ในวงการไง
น้องวาการไอ้รู้เห็นไอ้เช่หน้าตาอย่างนี้ครับ มันมันเคยเตะหมาตายนะครับจำได้ไหม
ไม่ได้อะ
อ๋ออยากผมก็จำไม่ได้หรอก
ได้ ได้ได้
วันนี้น้องกินเหล้ากี่แก้วแล้วครับ
ไม่รู้
แล้วใครชงให้น้องครับ
มึงไงครับ
ใครใครชงให้น้องครับ
กูรู้มึงไงครับ
รู้ยัง
พอครับแบบ
อะไรยังไม่พอเลย
ยังไม่พอ อ่ะพูดต่อ
ดีปะวะ
เปล่า
กูก็มึนมึนอึนๆชงถูกชงผิดละ
กินอยู่
เดี๋ยว กี่โมงแล้วก่อนตอนเนี้ยครับ
ตีหนึ่ง
ฮะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
สิบ
เที่ยงคืน
เที่ยงคือสิบห้านาที
ไม่เกินละมันสิบห้าไปตั้งนานแล้วตอนนี้ครึ่งแล้วมั้งเนี่ย
เลยได้เลยวะ
พอยัง
ไอ้มันเล่นอะไรกันไม่รู้ดู
เต่าครับกี่โมงแล้วครับ
ไม่ใช่ละ
บายครับ
เที่ยงคืนสี่ห้า เป็นไร